ถ้าพูดถึงสไตล์ตกแต่งบ้านนะคะ ทุกคนนึกถึงสไตล์ไหนกันบ้าง Vintage Loft Modern Industrial จริงๆแล้วมันมีหลากหลายสไตล์มากๆเลยค่ะ แต่ว่าวันนี้นะคะฝ้ายจะมาพูดถึงสไตล์หนึ่งที่ตัวฝ้ายเองเนี่ยก็ชอบมากๆด้วย ด้วยความเรียบง่ายดูสบายตานะคะ ดูแล้วก็ไม่เบื่อง่าย ใช่แล้วค่ะ วันนี้ฝ้ายกำลังพูดถึงสไตล์แบบ มินิมอล นั่นเอง Let's Tiles เคล็ดลับฉบับคนช่างเลือกในวันนี้จะมาเล่าเรื่องกระเบื้องห้องนั่งเล่นค่ะ ว่าตกแต่งยังไงดีนะคะ แล้วก็เทคนิคในการเลือกกระเบื้องที่เหมาะกับสไตล์นี้ด้วยค่ะ จุดเด่นของสไตล์นี้นะคะ น่าจะเป็นเรื่องของรูปทรง เส้น และก็สีที่ดูเข้าใจง่ายเรียบง่ายค่ะ อย่างเช่นเส้นตรงนะคะ หรืออะไรที่เป็นฟอร์มแบบทรงเรขาคณิตที่ดูแล้วก็เข้าใจง่ายๆ แต่จะไม่มีลวดลายนะคะ หรือ pattern อะไรที่เยอะแยะมากมายค่ะ เรื่องของสีนะคะ เราก็จะดูที่เป็นสีพื้น อย่างเช่นสีขาว สีครีม หรือว่าจะเป็นสี earth tone ก็ได้ค่ะ อย่างเช่นสีเขียวนะคะ หรือสีน้ำตาล พอเราพูดถึงสีน้ำตาลแล้วนะ อีกวัสดุหนึ่งนะคะ ที่จะช่วยเติมเต็มให้โทนของบ้านเราเนี่ยดูอบอุ่นขึ้นก็คือการเลือกใช้ไม้เข้ามาผสมค่ะ ถ้าเกิดว่าใช้ไม้สีอ่อนนะ ก็จะทำให้ห้องดูสว่างแล้วก็ดูสบายตาได้ด้วยค่ะ ใครที่กำลังมองหาไอเดียนะคะ ในการเลือกวัสดุอย่างกระเบื้องเนี่ยให้เข้ากับสไตล์นี้นะคะ แถมยังมีฟังก์ชันพิเศษที่จริงๆแล้วเนี่ยฝ้ายคิดว่ามันเหมาะกับยุคสมัยที่เราควรมีมากๆเลย เพราะว่าเราต้องเจอทั้งฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า แล้วก็เรื่องของสถานการณ์โควิดด้วยค่ะ อย่างกระเบื้องที่มีคุณสมบัติพิเศษนะคะ เป็นกระเบื้องฟอกอากาศ Air Ion สามารถดักจับฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า ได้ถึง แปดสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ภายใน สามสิบ นาทีเท่านั้นค่ะ ติดตั้ง Air Ion นะคะ อย่างน้อย สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่ เพราะว่าตัวเขาเองเนี่ยก็จะมีส่วนผสมของแร่ธรรมชาติทัวมาลีนนะคะ ที่จะช่วยทำปฏิกิริยาปล่อยไอออนลบ สามพัน ไอออนต่อตารางเซนติเมตรค่ะ เรียกว่าตรงเข้าดักจับฝุ่นแล้วก็นำลงสู่พื้นที่แทบจะทันทีเลยค่ะ แล้วทุกคนนะคะก็จะได้อากาศที่หายใจแบบสะอาดแล้วก็สดชื่นมากขึ้นค่ะ อีกอย่างหนึ่งนะคะที่ส่วนตัวฝ้ายรู้สึกว่ามันคุ้มมากๆก็คือเราไม่ต้องเสียเงินในการซื้อเครื่องใช้ไฟฟ้าแบบเครื่องฟอกอากาศเลยค่ะ แล้วเราก็ไม่ต้องเสียค่าไฟด้วยนะคะ เรียกว่าเป็น must have item สุดๆเลยค่ะ นอกจากฟังก์ชันจะดีแล้วนะคะ จริงๆแล้วเขาก็ยังมีหลากหลายหน้าตาให้เราเลือกกัน เพื่อที่จะเหมาะกับดีไซน์ห้องของทุกคนเลยค่ะ วันนี้นะคะน่าจะเป็นไอเดียสำหรับคนที่อยากจะตกแต่งห้องในสไตล์นี้ค่ะ แถมไอเดียในการเลือกกระเบื้องนะคะ ที่ได้อากาศแบบสดชื่นนะคะ เข้ากับลุคที่ดูสบายตาด้วยค่ะ อย่างกระเบื้องฟอกอากาศ Air Ion ค่ะ ยังไงติดตามกันต่อนะคะ กับเรื่องราวของอุปกรณ์สำคัญในงานช่าง แล้วก็การติดตั้งกระเบื้องค่ะ ไว้เจอกันใหม่ใน อี พี หน้าค่ะ